นิสิตที่เรียนวิชา Physics 2 ทุกคนครับแบบฝึกหัดท้ายบทที่ 7 ข้อที่ 3 ครับ เส้นสเปกตรัมที่เกิดจากการคายพลังงานของอิเล็กตรอนที่เปลี่ยนจากวงโคจรที่ n เท่ากับ 2 ไปสู่วงโคจรที่ n เท่ากับ 1 มีความยาวคลื่นเท่าใด ก็หยุดคลิปไว้ลองทำด้วยตนเองดูนะครับ ก็ องค์ความรู้ที่จำเป็นนะครับ E เราต้องรู้อะไรนะเขาถามหาแลมด้าถามหาแลมด้า สูตรที่จำเป็นจะต้องรู้ก็คือนี่ครับ เท่ากับ ค่าคงที่ของ Rydberg 1 ส่วน NF ยกกำลัง2ลบ1ส่วน NI ยกกำลัง2นะครับ อันนี้ก็คือ สูตรที่จำเป็นต้องรู้ โดยที่ค่าคงที่ Rydberg เนี่ยเขาก็ให้มาเนาะ RH เนี่ยเท่ากับ 1.73 คูณ 10 กำลัง 7 นะครับ 1.7 1.0973 เนี่ยจำเนี่ยไหมจำไม่ได้เขาควรจะให้มา 1.0973 คูณ 10 กำลัง 7 นี่คือค่าคงที่ของ Rydberg นะครับ หน่วยเป็น 1 ต่อเมตรต่อเมตร อันนี้เขาบอกว่าเส้นสเปกตรัมที่คายอิเล็กตรอนจาก n เท่ากับ 2 ก็ ni เป็น 2 แล้วก็แทนค่าเข้าไป 1.0973 คูณ 10 กำลัง 7 เห็นไหม1ส่วน nf คือ 1 ก็เป็น 1 ส่วน 1 ลบ 1 กำลัง 2 คือ 1 นะ 1 ส่วน 2 ยกกำลัง 2 นั่นเอง ก็ 1.0973 คูณ 10 กำลัง 7 อันนี้คิดในใจได้ไหม อันนี้ 1 ก็ 2 2 เป็น 4 4 ลบ 1 เป็น 3 ใช่ไหม อันนี้ก็เป็น 3 ส่วน 4 อันนี้คือ 1 ส่วนแลมด้า ครับ เพราะฉะนั้นแลมด้าก็กลับเศษเป็นส่วนขึ้นมา 1 ส่วน 3 คูณด้วย 1.0973 คูณ 10 กำลัง 7 นั่นเอง อันนี้คือแลมด้าอาจารย์คว้าเครื่องคิดเลขมาแล้วครับ คว้าเครื่องคิดเลขมาแล้ว กดเครื่องคิดเลขเลย 4 หารด้วย 3 เท่ากับ 1 หารด้วย 1.0973 ตึงนะครับ ได้ 1.25 คูณ 10 กำลัง 7 นี้ใช่ไหม ก็กลายมาเป็นลบ 7 กดเครื่องคิดเลขอีกครั้งหนึ่งซ้ำนะครับ 4 หารด้วย 3 หารด้วย 73 1.125 ไม่ผิดโอเค คราวนี้เขาก็อย่างที่บอกเขาไม่นิยมเขียนแบบนี้มันจำไม่ค่อยได้มันไม่ค่อยสวยใช่ไหมเขาก็เปลี่ยนให้มันอยู่ในรูปของ นาโนเมตรมันก็กลายเป็นคูณกับ10ยกกำลัง2เข้าไป 121.5 นาโนเมตรนะ ก็ตอบ โจทย์เขาถามอีกต่อว่า เราสามารถสังเกตเห็นได้หรือไม่ อันนี้ถ้าเราไม่มีความรู้ว่าคนเราจะมองเห็นได้ก็ต่อเมื่อ แลมด้าเนี่ยอยู่ในช่วงของแสงสีใช่ไหม เราจะสามารถเห็นแลมด้าเนี่ยได้ในช่วง400นาโนเมตรถึง700นาโนเมตร อันนี้ต้องจำได้แสดงว่าอันเนี้ยมันเป็น แสงสีที่มีความยาวขึ้นสั้นกว่าละ ขึ้น UV ไปแล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็มองไม่เห็นนะครับมองไม่เห็น ครับก็ตอบสวัสดีครับ